อาจารย์สมศักดิ์เนี่ยได้พูดถึงถ้าทักษิณเนี่ยเกิดเปลี่ยนใจไม่กลับจริงๆเนี่ย แสดงว่าเดิมที่ที่บอกว่าจะกลับมาติดคุกเป็นเรื่องที่ไม่จริงไม่ได้จะกลับมาติดจริงๆหรอกติดพอเป็นพิธีติดแล้วก็ขออภัยโทษทันทีแล้ววันรุ่งขึ้นก็ออกโถเอ้ยไม่แน่จริงนี่คือไม่อยากติดคุกผมก็ไม่ได้ว่าอะไรนะแต่การเล่นละครติดคุกเนี่ยผมว่าไม่ไหว ต่อมานะคะอาจารย์สมศักดิ์โพสต์เมื่อสิบชั่วโมงที่ผ่านมา บอกว่าคุณทักษิณว่ายังไงครับจะให้เชื่อใครดีนะคะก็คือการที่คุณอุ๊งอิ๊งเนี่ยออกมาบอกว่าเพ้อเจ้อ แล้วก็คุณสมศักดิ์ก็ได้โพสต์สิบชั่วโมงที่ผ่านมาบอกว่าไปไปกลับไปนอนต่อได้แล้วไม่มีอะไรตื่นเต้นนะคะก็เนี่ยแหละคือสาเหตุที่เราถึงได้อธิบายไปในเคสที่อาจารย์สมศักดิ์ได้ลบโพสต์ตัวเองไงเราก็มองว่ามันเหมือนกับว่ามันไม่ได้ทิ้งช่วงเลยไงก็คือข่าวเนี่ยออกมาว่าลาออกปุ๊บมึงก็เข้ามาเลยนะลาออกแล้วกลับมาแล้วจ้าอะไรแบบนี้มันก็เลยเหมือนแบบเฮ้ยมันจะเร็วไปหรือเปล่าอันนี้เรามองว่ามัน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 ก็ ไม่น่าจะผิดอะไรนะเพราะจริงๆแล้วเขาก็ออกจริงอะแต่ออกแล้วก็เข้ามาใหม่ไงแล้วอย่างที่บอกไงว่าเอ่อถ้าเกิดถ้าเกิดว่าคนติดตามข่าวเนี่ยก็ถ้าย้อนกลับไปดูเนี่ยคุณก็จะพบข่าวลักษณะแบบนี้ก็คือบิ๊กป้อมทำแบบนี้มาหลายครั้งแล้วนะคะก็เป็นเป็นการเล่นเล่นปาหี่ให้เราดูเนี่ยแหละนะเพราะเขาบอกว่ามีการเสนอชื่อเดิมให้บิ๊กป้อมนั้นกลับมาเป็นหัวหน้าพลังประชารัฐนะคะโดยที่ว่าไม่มีคู่แข่งเลยนะเออคล้ายๆว่าจะบอกว่ากูไม่ได้สืบทอดอำนาจอะไรประมาณนั้น นะคะแล้วก็ต่อมา อาจารย์สมศักดิ์นะคะโพสต์บอกว่าลงโทษอภิรัชต์คงสมพงษ์โทษฐานของการทำเกินขอบเขตจะต้องเกี่ยวพันกับกรณีที่ทักษิณนั้นเดินทางกลับมาในครั้งนี้แน่นอนนะคะมีการตั้งรัฐบาลเพื่อไทยภูมิใจไทยพลังประชารัฐแน่แต่อะไรก็ต้องติดตามวันที่สิบเจ็ดกรกฎาคมนี้คือวันที่มีภาพลังกาวีปรากฏออกมาเห็นไหมคะว่า หลังจากนั้นไม่นานเนี่ยก็คือชะตา ชะตากรรมของบิ๊กแดงก็ได้ปูดออกมาเลยหลังจากที่ดีลลังกาวีออกมาไม่นานเลยนะคะแล้วก็ข้อความใน คำสั่ง สำนักพระราชวังนะคะก็ได้ลงวันที่สิบเจ็ดกรกฎาคมเลยนะก็ฟาดเปรี้ยงเลยโดย สถิตพงษ์สุขวิมล นะบอกว่าด้วยพลเอกอภิรัชต์คงสมพงษ์ข้าราชการในพระองค์ฝ่ายพลเรือนตำแหน่งรองเลขาธิการพระราชวังนะคะระดับสิบ สิบเอ็ดหรือเปล่าเดี๋ยวขอซูมก่อน อ่าเดี๋ยวนะซูมอ่าเลขที่สิบเอ็ดนะคะแล้วก็ อัตราเงินเดือนนะคะ หนึ่งแสนเจ็ด พันสี่ร้อยห้าสิบ บาทได้กระทำผิดวินัย กรณีไม่ปฏิบัติตามระเบียบของทางราชการ กล่าวคือพลเอกอภิรัชต์คงสมพงษ์ได้ปฏิบัติหน้าที่เกินขอบเขตความรับผิดชอบและมิได้นำความกราบบังคมทูล พระกรุณาทรงทราบฝ่าละอองธุลีพระบาท สำนักพระราชวังได้พิจารณาแล้วว่า แล้วเห็นว่าการกระทำดังกล่าว ของจุดๆนะคะเป็นความผิดวินัยฐานไม่ปฏิบัติตามระเบียบของทางราชการตามข้อ สี่ วงเล็บ สิบห้า ภาคผนวกที่ สิบสอง แห่งระเบียบ จึงเห็นอ่าแห่งระเบียบส่วนราชการในพระองค์ว่าด้วยการบริหารงานข้าราชบริพารในพระองค์ ปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบ และแก้ไขเพิ่มเติมในปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า จึงเห็นสมควรได้รับโทษให้ปฏิบัติหน้าที่เวรโทษ มีกำหนด สามสิบ วันนะคะ ตั้งแต่วันที่ สิบเจ็ด กรกฎาคม จนกระทั่งถึง สิบห้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ระหว่างปฏิบัติหน้าที่เวรโทษ ให้ฝึกทบทวนตามสภาพร่างกาย ฉะนั้นอาศัยอำนาจตามความในมาตรา สิบห้า แห่งพระราช กฤษฎีกาจัดระเบียบราชการและ การบริหารงานบุคคลของราชการในพระองค์ ปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบ จึงลงโทษพลเอกอภิรัชต์คงสมพงษ์ให้ปฏิบัติหน้าที่ เวรโทษนะคะบลาบลาบลาว่าไปแล้วก็ลงท้ายนะคะวันที่ สิบเจ็ด กรกฎาคมพลอากาศเอกสถิตพงษ์สุขวิมลเป็นเลขาธิการพระราชวัง แล้วก็คุณดูนะคะว่า มีคนเขาบอกนะบอกว่าหนังสือเนี่ยไม่รู้ออกวันไหนแต่ก็ต้องก่อนในวันที่ สิบเจ็ด กรกฎาคมดิวทักษิณถ้าจะล่มเพิ่งจะล่มเมื่อวันก่อนไม่น่าจะใช่เรื่องเดียวกัน อันนี้เขาพูดแบบนี้นะ อันนี้ผิดถูกยังไงว่ากันไปแต่ว่าโดยส่วนตัวเนี่ย คุณมองเห็นอะไรไม่เอ่ยนะคะ อย่างที่บอกเลยว่าคุณคิดว่าบิ๊กแดงเนี่ยเขาทำโดยพลการเปล่า หรือว่ามันจับโป๊ะได้ก็เลยปัดสวให้พ้นตัวหรือเปล่า นะเพราะว่าเราไม่ได้มองนะว่าการที่ทางบิ๊กแดงจะไปดีลเนี่ยอ๋อจะเป็นการกล้าท้าทายพระราชอำนาจหรือว่าทำเกินพระราชอำนาจ มันมันเหมือนกับว่า มันเป็นการทำโทษที่ เป็นโทษฐานของการที่ทำให้รูปเนี่ยมันหลุดออกมา ทำให้ทุกคนเนี่ยได้ล่วงรู้ว่า กษัตริย์เนี่ยอยู่เบื้องหลังหรือเปล่าก็คือเป็นการทำโทษเพราะเรื่องมันแดงออกมาไงถูกไหมถ้าเรื่องมันไม่แดงออกมาเนี่ยมันก็น่าจะฉลุยต่อไปก็ไม่มีปัญหาแต่กลายเป็นว่าพอรูปมันหลุดออกมาเนี่ยเพราะฉะนั้นเนี่ยคนที่จะต้องรับโทษอันนี้ไปเนี่ยก็คือบิ๊กแดงนั่นเองแทนที่จะให้คนเนี่ยตีขลุมไปว่าอ่า บิ๊กแดงเนี่ย นำเขาเรียกว่าพระราชสารหรือว่าไปดีลแทนกับทักษิณ เป็นเป็นเรื่องของสายวังไปคุยกันอะไรประมาณนี้แต่ว่าพอเรื่องมันหลุดแบบนี้เนี่ยก็คือตัด หรือว่าปัดสวให้พ้นตัวไปเลยแล้วก็ให้บิ๊กแดงนั้นรับโทษออกไปเองว่าไปทำเกินขอบเขตอะไรแบบนี้นะคุณคิดแบบนี้ใช่หรือเปล่านะหรือว่าคุณมีความเห็นต่างยังไงก็ลองแสดงความคิดเห็นดูนะคะว่าเป็นการโยนโทษให้กับ ทางบิ๊กแดงหรือเปล่าเพราะว่าก่อนหน้านี้คุณจำได้ไหมเอ่ยนะสาเหตุที่เราเอารูปนี้ขึ้นมาให้ดูเดี๋ยวสักครู่นะคะ เดี๋ยวมี่เลื่อนภาพให้ทุกคนดูก่อน อ่าภาพนี้แหละถูกต้องแล้วนี่หว่า สักครู่นะคะ อ่าคุณเห็นไหมคะว่าภาพพวกนี้ภาพที่มันหลุดมาจากเยอรมันพวกนี้ อ่าในข่าวในอดีตเนี่ยที่เคยโดนเดินไม่ใช่ขออภัยโดนลงโทษเนี่ยหนึ่งในนั้นก็คือจักรภพภูริเดชหรือว่าไอ้คอก สาเหตุที่คอกโดนปลด นะคะก็มาจากรูปที่มันหลุดออกมาพวกนี้แหละรูป crop top อะไรต่างๆที่ไปโผล่ที่อื่นเนี่ยคนที่ทำให้เรื่องนี้แดงออกมานะคะแล้วก็โดนลงโทษไปตามวินัยของเขาก็คือจักรภพภูริเดชหรือว่าไอ้คอกนั่นเองนะก็อันนี้ก็คือสิ่งที่มันเกิดขึ้นเนอะว่ามันก็น่าจะไม่ได้ต่างอะไรกับบิ๊กแดงเนี่ยแหละในการที่รูปมันหลุดออกมาเพราะฉะนั้นเนี่ยความผิดก็ไปลงที่บิ๊กแดงก็แค่นั้นเองนะคะก็อันนี้แล้วแต่ทุกคนจะวิพากษ์วิจารณ์เนอะเพราะว่าเราก็มองว่าเออมันสอดคล้องกัน นะคะแล้วก็ เดี๋ยวนะอาจารย์สมศักดิ์นะคะก็ได้พูดเลยว่าก็ต้องติดตามกันต่อไป นะคะนะอันนี้ก็ในในในโพสต์ของอาจารย์สมศักดิ์ต่อมาแปดชั่วโมงที่ผ่านมาอาจารย์สมศักดิ์บอกว่าทักษิณเนี่ยมีสิทธิ์ที่จะไม่กลับนะชูวิทย์ก็ยังคงยืนยันตามข่าวเดิมว่าไม่กลับแน่การที่อภิรัชต์ได้ถูกลงโทษวันที่ภาพไปลังกาวีได้ถูกเปิดเผยออกมาเผยแพร่ออกมาเนี่ยนอกจากแสดงว่าเรื่องลังกาวีเป็นเรื่องจริงแล้วยังแสดงว่าดีลอะไรก็ตามที่มีการทำอยู่เนี่ยมีสิทธิ์ที่จะเจออุปสรรคได้ นะคะก็คือดีลไม่เป็นผลดีลพังนะหรือว่าอย่างที่บอกเลยว่าทักษิณอาจจะหวังไว้มากอันนี้อันนี้เรามองแบบนี้นะว่าทักษิณอาจจะหวังไว้มากว่าอาจจะได้รับการอภัยโทษแต่ข่าวที่มันปูดออกมาเมื่อเมื่อเช้านี้นะถ้าเกิดว่าใครเนี่ย ได้ตามฟังเนี่ยไม่ได้ทำเอ่อเป็นคลิปสั้นเนาะย้อนหลังเอ่อไม่ใช่ย้อนหลังตามออกมานะคะเพราะว่ามีได้ได้ได้รับข่าวสารมาเนาะว่าข่าวที่มันออกมาเนี่ยก็คือคุณนิพิฏฐ์อินทรสมบัติเนี่ยเขาได้มองว่าการที่ดีลทักษิณพังเนี่ยก็คือมันไม่ไม่ไม่ได้รับการ say yes เพราะว่า การที่จะอภัยโทษได้เนี่ยคือมันต้องไม่ระคายเคืองเบื้องพยุคลบาทเพราะว่าในการที่จะอภัยโทษเนี่ยในข้อหาของการฉ้อโกงทุจริตนะคะคอร์รัปชันอะไรพวกนี้จะไม่ได้รับการอภัยโทษอย่างแน่นอนเพราะฉะนั้นเนี่ยดีลก็เลยพังทลายเพราะฉะนั้นเนี่ยในการที่ ถ้าเราจะมองอย่างยุติธรรมอะนะถ้าทักษิณไม่ได้กลับครั้งนี้มันก็อาจจะเป็นไปได้ว่าดีลมันพังไงก็คือดีลเนี่ยมันไปต่อไม่ได้เพราะว่าท่านเนี่ยทรงกริ้วนะคะก็คือไม่อนุญาตนะหรือว่าการอภัยโทษเนี่ยไม่ได้เป็นผลนะคะก็เลยอาจจะทำให้โค้งสุดท้ายอย่างที่บอกเลยว่าทักษิณก็อ้าวตายละสิ่งที่เราขอไปมันไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าเราก็รู้สึกแปลกใจอยู่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยข่าวมันน่าจะออกมาเร็วมากกว่านี้จะได้ไม่ทำให้ทักษิณเนี่ยโป๊ะถูกไหมคะแต่ว่าทำไมการข่าวมันช้าทำไมมันเหมือนกับว่าแทนที่ว่าจะได้รับฟังข่าวออกมาก่อนที่จะแสดงความโป๊ะของตัวเองอะแต่กลับกลายเป็นว่าปล่อยข่าวมาแล้วอะว่าฉันจะกลับบ้าน แต่เพิ่งจะมีผลดีลออกมาว่าเออเนี่ยท่านไม่อนุท่านไม่อนุญาตนะซึ่งมีคิดว่า ไอ้ระเบียบอันเนี้ยมันไม่น่าจะเป็นความลับอะในสายของคนที่เป็นนายกรัฐมนตรีในสายของคนที่เป็น ผู้ที่ทรงพลังในรัฐบาลเก่าอย่างเงี้ยเออมี่มี่มองว่ามันน่าจะเป็นระเบียบข้อบังคับหรือเปล่าอะถูกไหมมันไม่น่าจะเป็นความลับอะไรเลยแล้วคนที่เป็นมือกฎหมายของทักษิณเขาไม่รู้เลยเชียวหรือว่าในการที่มีโทษ แบบเนี้ยทุจริตฉ้อโกงคอร์รัปชัน อะไรพวกนี้คือคุณไม่มีสิทธิ์ที่จะได้รับอภัยโทษอันอันนี้เป็นเป็นเขาเรียกอะไรนะเป็นการตั้งข้อสังเกตนะแล้วทุกท่านเนี่ยคิดเห็นอย่างไรก็ลองแสดงความคิดเห็นดูนะอืม แล้วก็ เดี๋ยวนะ แล้วก็บางคนเขาก็สงสัยด้วยนะว่าเออ การการที่ชูวิทย์เนี่ยออกมาแสดงความคิดเห็นการเมืองที่มันเฉียดไปเฉียดมาอย่างเงี้ยโอ้ชูวิทย์ไม่โดนหนึ่งหนึ่งสองหรออะไรแบบเนี้ยเอออันนี้มีคนถามนะอันนี้เราก็อยากจะให้ทุกคนลองแสดงความคิดเห็นดูก็แล้วกัน ต่อมานะคะโพสต์เมื่อประมาณแปดชั่วโมงที่ผ่านมาอาจารย์สมศักดิ์บอกว่าความจริงการที่คนล้อมรอบ กษัตริย์วชิราลงกรณ์เนี่ยทำอะไรเกินขอบเขตนั้นไม่ใช่เรื่องนี้เป็นเรื่องแรก ป่านนี้ก็คงจะเปิดเผยได้แล้วว่าอภิรัชต์นั้นมีส่วนเกี่ยวพันถึงอีกกรณีหนึ่งก็คือการชวนให้ลูกชายของวชิราลงกรณ์นั้นเดินทางกลับมาเมืองไทยเร็วๆนี้อ่ะก็คงจะเป็นเรื่องขององค์ชายสี่เนาะตอนนั้นที่มันมีข่าวออกมานะคะว่ามาเรียบเรียบเคียงเคียงเหมือนกับคุณอ้นเนี่ยพยายามที่จะเดินทางกลับมานะแล้วก็บอกว่าแต่ครั้งนั้นเนี่ยเป็นความเห็นแล้วก็ความริเริ่มขององคมนตรีคนอื่นอภิรัชต์เนี่ยไม่เห็นด้วยเรื่องก็จึงตกไปแต่องคมนตรีคนนี้เนี่ยได้มี ได้ได้เขาเรียกอะไรได้ริเริ่มไปติดต่อกับลูกชายของวชิราลงกรณ์แล้วให้กลับด้วยเหตุด้วยด้วยมีความเห็นที่ว่าอาจจะกู้สถานการณ์ในการสูญเสียของคุณพาก็ได้นะคะก็คือสูญเสียคุณพาไปแล้วแล้วมันมันสั่นคลอนในเรื่องของความมั่นคงของพระราชบัลลังก์ถูกไหมคะว่ารัชทายาทที่มีความเหมาะสมอ่ะมันไม่มีอ่ะเพราะฉะนั้นทำยังไงดีอ่ะองคมนตรีก็อาจจะริเริ่มว่าถ้าอย่างนั้นเชิญองค์ชายสี่กลับมาดีหรือเปล่าแต่บิ๊กแดงนะคะหรือว่าอภิรัตน์เนี่ยเป็นฝ่ายที่ยืนยันว่าจะเป็นองค์ทีก็ได้เพราะว่าทุกคนก็คงจะเห็นนะเนาะว่ามีข้าราชการในพระองค์ที่ขึ้นกับเข็มกลัดองค์ทีปังกรเนี่ยเยอะมากนะก็คือเหมือนเป็นหุ่นเชิดขึ้นมาดีไหมเอ่อองค์ทีดีกว่าไหมเป็นผู้ชายอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เหมาะสมนะเพราะว่าหลายๆคนเนี่ยก็มองว่าเออน่าจะน่าน่าจะดันขึ้นได้อะไรแบบนี้อาจารย์สมศักดิ์บอกว่าจนป่านนี้เนี่ยยังไม่แน่ชัดเลยว่าวชิราลงกรณ์เนี่ยรู้เรื่องแล้วหรือยังนะคะนี่ก็เป็นความเห็นของอาจารย์สมศักดิ์ มันมีคนมา ตอบด้วยนะบอกว่าท่านก็คงต้องรู้แหละผมว่า เพราะว่าราชินีก็รู้เรื่องนี้มานานแล้วแต่ว่าท่านก็ยังไม่กล้าตัดสินใจไม่รู้ว่าเป็นเพราะอะไรถ้าให้เดาก็อาจจะกลัวนั่นกลัวนี่หรือว่าคนนั้นคนนี้ห้ามไว้บทจะลังเลก็ลังเลบทจะทำก็ทำแบบไม่คิดอะไร นะคะก็อันนี้ก็จะเป็นความเห็น ของคนที่เป็น แฟนคลับนะคะของอาจารย์สมศักดิ์โดยตรงเลยเราเราก็ไม่แน่ใจว่าเออเขาเขามีความกล้านะคะเพราะอย่างที่บอกเลยว่าคนคนนี้ก็ก็เราก็เคยเห็นนะว่าเขาก็เม้น แบบชนิดที่เรียกว่าเฉียดฉิวนะคะคือมีการวิพากษ์วิจารณ์ตลอดเวลาแต่ว่าเขาเป็นคน ที่ที่เป็นเสื้อเหลืองนะเป็นเป็น royalist อะไรประมาณนี้เออ ก็ก็ ต่อมานะคะในสี่สิบสองนาทีที่ผ่านมาอาจารย์สมศักดิ์บอกว่าความจริงเนี่ยเรื่องนี้จะว่าไปแล้วเนี่ยไม่จำเป็นที่จะต้องชี้แจงก็ได้แต่เห็นคนจำนวนหนึ่งที่ยังพูดกันเป็นว่าเล่นเลยว่าคำสั่งของสถิตพงษ์สุขวิมลที่ลงโทษไอ้แดง อภิรัตน์คงสมพงษ์นั้นเป็นข่าวลวงนะคะเป็น fake news fake news นะคะบอกว่าอภิรัตน์เนี่ยยังคงทำหน้าที่ในการติดตามวชิราลงกรณ์อยู่ก็จะเป็นภาพนะคะในวันที่วันนี้เดินทางออกมาเนี่ยแหละก็จะมีบิ๊กแดงเนี่ยปรากฏอยู่ใน ขบวนด้วยแต่มี่ก็ได้ไปตามอ่านเหมือนกันนะมันก็มีบางคนบอกว่าเอ๊ะแต่ไม่เห็นว่า วาสนานานุ่มเขาจะออกมาแก้เหตุเลยอาจจะเป็นไปได้หรือเปล่าว่ามันเป็นเรื่องจริงนะคะที่ว่าบิ๊กแดงเจอตอจริง แล้วก็อาจารย์สมศักดิ์นะคะได้บอกว่า เอ่อไม่ใช่คำสั่งปลอมครับนะคะติดแฮชแท็กเลยนะไม่ใช่คำสั่งปลอมครับเป็นคำสั่งจริง ในคำสั่งถ้าคุณอ่านดีๆจะเห็นว่าไม่ได้บอกเลยว่าไม่ให้ปฏิบัติหน้าที่ตามกติ ในวงเล็บอันที่จริงแล้วเนี่ยผมออกจะรู้สึกว่าคำสั่งนี้ค่อนข้างจะเบาเสียด้วยซ้ำเราเคยชินกับหมอหยองเราก็เลยนึกว่าคนที่จะต้องโดนซ่อมเนี่ยมันจะต้องมีชะตากรรมแบบหมอหยองทุกคนอันที่จริงแล้วเนี่ยอภิรัตน์ไม่ได้ถูกลดตำแหน่งแต่อย่างใดนะก็คือไม่ได้ถูกลดตำแหน่งใดๆทั้งสิ้นเลยแต่ทำโทษให้เห็นกันเพียงแค่ว่าทำโทษให้เห็นกันว่าใครใหญ่เท่านั้น คือเดี๋ยวนะถ้าในในความรู้สึกของมี่เนี่ยว่าอาจจะเป็นไปได้ไหมว่าการทำโทษในครั้งนี้มันจะบอกว่าเป็นปาหี่ไหมก็คืออย่างที่บอกว่าพอข่าวพอภาพเนี่ยมันหลุดออกมาเนี่ยมันทำให้คนเนี่ยมองคือคล้ายๆว่าอดอดไม่ได้หรือว่าปฏิเสธไม่ได้ว่าจะต้องเชื่อมโยงไปถึงสถาบันพระมหากษัตริย์ว่าการที่บิ๊กแดงเนี่ย ราชองครักษ์หรือว่าคนที่มีความใกล้ชิด ส่วนพระองค์ทำงานให้กับพระองค์ท่านขนาดนี้เนี่ยไปโผล่ที่ลังกาวีเฮ้ยแล้วชูวิทย์เนี่ยก็ได้แฉนะคะว่ามีดีลลับที่ลังกาวีจริงในการที่จะไปดีลให้ทักษิณนั้นได้รับโอกาสในการเดินทางกลับมาบ้านเนี่ยมันจะต้องเชื่อมโยงไปถึงรัชกาลที่สิบแน่นอนเลยอะ เพราะฉะนั้นเนี่ยในการที่ออกมาลงโทษแบบนี้นี่ก็เลยมองว่าเหมือนอย่างที่อาจารย์สมศักดิ์ว่าแหละว่าเป็นในลักษณะของโทษที่สถานสถานเบาอ่ะเพื่อเพื่อต้องการที่จะตัดขาดแค่นั้นเองว่าเนี่ยกษัตริย์ไม่เคยได้ส่งไปนะแต่ว่าบิ๊กแดงนั้นเนี่ยเป็นการทำโดยพลการเป็นเป็นการสรนไปทำเองเพราะฉะนั้นก็คือตัดขาดไงก็ลงโทษเพื่อให้เห็นว่าไม่ได้เกี่ยวข้องกับสถาบันพระมหากษัตริย์แม้แต่น้อยสถาบันพระมหากษัตริย์ไม่เคยไปยุ่งเกี่ยวอะไรเลยบริสุทธิ์ทุกอย่างนะคะ The King can do no wrong ก็แค่นั้นเราโดยส่วนตัวมิก็เลยมองไงว่าอาจจะเป็นไปได้หรือเปล่าว่าเป็นเหมือนคล้ายๆปาหีการเมืองอะเพราะฉะนั้นก็เลยไม่ได้มีการลดโทษ แต่อย่างใดก็คือก็เลยเห็นบิ๊กแดงเนี่ยยังอยู่ในขบวนแล้วก็เหมือนกับคล้ายๆว่าอ่าลงโทษพอเป็นพิธีพอกรุบกริบเพราะจริงๆแล้วเนี่ยสถาบันเนี่ยเขาก็อาจจะ เป็นคนสั่งการหรือไม่อันนี้เราไม่รู้นะคะแต่อย่างที่บอกว่าอยากจะให้ทุกคนเนี่ยลองลองดูเนื้อข่าวที่มิได้เล่าให้ฟังแล้วลองตัดสินใจเอาเองแล้วกันว่าคุณคิดว่าคุณจะเชื่อใครนะแต่ว่าโอเคใดๆก็แล้วแต่เนี่ยมันน่าจะเป็นเอกฉันท์แหละว่าในการลงโทษบิ๊กแดงเนี่ยก็เป็นข่าวจริงนะไม่ได้เป็นข่าวลวงแต่อย่างใดเลยเพียงแต่ว่ามันก็อาจจะเป็นสถานเบามันอาจจะไม่เหมือนกับ จักรภพภูริเดชนะคะซึ่งเคย ล่มสลายมาก่อนแล้วก็ได้รับการแต่งตั้งกลับไปเหมือนเดิมด้วยนะเดี๋ยวเราจะไปดูแหล่งข่าวกันสักนิดหนึ่ง สักครู่นะคะขอ อนุญาตในการหายใจสักนิดหนึ่งนะคะเดี๋ยวมี่ขอเข้า Facebook ตัวเองก่อน อ่า เดี๋ยวนะ เรามาดูวันนี้กันนิดนึงนะคะ ก่อนหน้านี้เนี่ย ก็จะมีการสั่งปลดนะคะ ก็คือเหมือนกับว่าทำโทษทางจักรภพภูริเดชเนี่ยแหละ แล้วหลังจากนั้นไม่นานนะคะ ก็เอากลับเข้ามาเหมือนเดิม ก็เนี่ยแหละ มันก็คล้ายๆกัน เหตุการณ์ก็คล้ายกัน แล้วตอนนั้นที่มันมีข่าวออกมาเนี่ยว่าการที่ทางจักรภพภูริเดชเนี่ยโดนโดนกริ้วนะ โดนกริ้วก็ด้วยเรื่องที่ว่ามีภาพนะ รัชกาลที่สิบกับเจ้าคุณพระกล้อยเนี่ยใส่เสื้อ crop top นะ ในในยามหน้าหนาวนะ crop top แล้วก็กางเกงเอ่อหลุดหลุด หลุดผ้าบั้นท้ายนะคะ แล้วก็ไปโผล่ตามสถานที่ต่างๆ ก็เนี่ยแหละมันเป็นความรับผิดชอบขององครักษ์ส่วนตัวอะไรประมาณนี้นะคะ ก็เรียกว่าสร้างความกริ้วให้ไม่น้อยเลยก็สั่งปลด แล้วตอนหลังเนี่ยก็กลับมาเหมือนเดิม เพราะฉะนั้นในเคสของบิ๊กแดงเนี่ยมี่มองว่าการที่มันสถานเบาแบบนี้ก็คือเหมือนคล้ายๆว่าทำโทษแบบเสียไม่ได้หรือเปล่านะ ก็นำเสนอให้ทุกคนได้ได้ลองฟังนะคะ แล้วก็ลองตัดสินใจดูว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้นเนี่ย คุณอ่านเหตุการณ์แบบนี้ว่าอย่างไร